คนโกงกันครับ
นั่นแสดงว่าคนคุมไม่ดีครับ
เราใจดีเราหยวนให้ไง
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอ
นะ
อ่ะเราเสร็จแล้ว
ครับ
ของเซนก็ไม่มีคนโกงครับแต่อาจจะมีแบบเปิดให้เห็น
ครับ
เปิดให้เห็นอ๋อ
ใบ้อยู่แล้วก็แบบคิดคำใบ้แล้วก็เปิดอย่างเงี้ยอ๋อได้แล้ว
ครับ
อ๋อ
ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนั้นเขาไม่เรียกว่าโกงเขาเรียกเปิดผิดด้าน
ไม่โกงบังเอิญบังเอิญบังเอิญ
อันนี้ เขาไม่เรียกว่าโกงหรอกนะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
เป็นเทคเป็นเทค
ส่วนของฤทธิ์ช่างมันเถอะไม่ต้องถามมันหรอก
ใช่
ครับ
เราเล่น
ถามเขาหน่อยเขาอุตส่าห์เปิดแขนโชว์ขนาดนี้ละ
ลิฟอาบน้ำให้แฟนคลับหลายคนมาก
ในใครโดนลิ้นอาบน้ำให้ครับ
อยากให้ฤทธิ์ถูให้ไหมครับ
คืออยากจะบอกว่า ไม่
อยากถูส่วนไหนเป็นพิเศษ
คืออยากจะบอกว่า ในฐานลิศโยนลูกโป่งใช่ไหมอยากจะว่าลูกโป่งหนาจริงๆนะครับหนามากแล้วกลุ่มแรกกลุ่มไหนมาเอ่ยกลุ่มแรก โยนยังไงก็โยนไม่แตกครับ
ทำไมล่ะครับ
ก็ลูกโป่งหนามาก
ลูกโป่งหนามาก
นะครับนี่ก็เลยต้องหาวิธีโยนใหม่ๆนะครับให้แบบว่า
ยังไงครับ
ให้แตกได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นทุกกลุ่มนะครับ3กลุ่มหลังจากนั้นแตกกันคนละ
ให้แตก
2-3 ลูกนะครับ
อ๋อถ้าเกิด
แล้วก็มีคุณพี่1คนได้อาบน้ำนะครับ
เขา เดี๋ยว พี่มีวิธีแก้พี่มีวิธีแก้
เราก็มีวิธีแก้เหมือนกัน
ยังไง
ถ้าเกิดโยนแล้วไม่แตกเนี่ยมาโยนใส่หน้าผมครับแตกแน่นอนครับเพราะว่าหน้าผมหนาก็ลูกโป่งอีก
ว่าก่อน
โอ้
โน
ครับ
มีใคร
นี่เดี๋ยวแนะนำไอเดียให้
ยังไง
เล่นตัวเอง
โยนใส่ลิฟต์แตกแน่นอน
ทำไมครับ
ทำไมเพราะว่า
โยนใส่ข้างล่างลิฟต์แตกแน่นอนครับ
ทำไมครับ
ก็เข็มไง
ฮะ
เราเล่น
เออ
มุกขำขำ
จะช่วยคำไหม
เพื่อนเยอะเย้ยแล้ว
ดีครับจริงๆแล้วจริงๆพี่จอยครับผมจะบอกอะไรนี้
นะครับ ว่า
นะครับจริงๆแล้วไม่ต้องเอาวีเจมาก็ได้นะครับพวกเราทำได้ครับ ถูกไหมถูกไหม
ให้เขามีงานทำบ้างเดี๋ยวพี่
พี่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้
โอ้
ล้อเล่น
นั่งตาขาว
นะครับ
ล้อเล่น
กันหมดแล้วตรงนั้นน่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ใช่นั่งหน้าซีดกันหมดแล้ว
วีเจจะมาแจมด้วยไหมครับ
เข้ามาไหมครับ
พี่ครับให้เขา
เอาเสียงปรบมือให้กับ
ครับ
วีเจหล่อๆ
ครับผมน้อง
ไม่มีคนส่งเมื่อกี้ไม่รุ้นขึ้นมาหน้าถอดสี
นะครับ น้องป๋อกับน้องป๊อกนะครับผม
ไม่ใช่ นะครับ
พูดกันมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
อ่ะครับ
นี่ยังเก่งอะไรนะครับเนี่ย
นี่ลายดอกครับ ทะเลปะ
มันดอกตรงไหนวะเนี่ย
นี่ไง
อันนี้ลายอะไรรู้ไหมครับอันนี้ลายอะไรไหมครับลายเธอมากมักรักเธอมากมาย
เห็นแต่ใบไม้อันนี้ลายอะไรครับ ไม่รู้จะเล่นมุกนู้นสะกิดผมหน่อยดิผมจะเล่นบ้าง
คือกูก็ไม่รู้มันจะมาแบบนี้ ใครช่วยเอามันไปทิ้งทะเลที
แม่
อย่าเดี๋ยวกลับมาลอยติดชายฝั่งทำไงฮะ
ไอ้บ้าคนไม่ใช่ปลาพยูน
พี่ว่าเขาน่าจะหมายถึงสาหร่ายมากกว่านะ ลิศว่าเขาพูดดีถึงขนาดเป็นปลาพยูนเลยเหรอ
ปลาพยูนดีไป
ครับ
สนุกไหมครับ
เราจะประกาศคะแนนกันแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนไปประกาศคะแนนเนี่ยพี่จอยเขาบอกว่าขออีกสักเกมหนึ่งสนุกสนุก
อะไรครับ
เกมอะไรครับ
ไม่แต่เล่นด้วยกันไงเล่นด้วยกันไงเอาเปล่า อยากเล่นเปล่าอยากเล่นเปล่า
อ๋อ
ผมเดี๋ยว ผมยังไม่ตอบรับปากได้ไหมครับผมขอถามก่อน
เออ
ขอทราบก่อนได้ไหมครับ
เกมอะไรครับขอสั่ง
ว่าเกมอะไร
ตีจับ
กูว่าแล้ว
กีฬาอะไรอ่ะ
กีฬาอะไร
เกิดมาก็เล่นบาสเกตบอลแล้ว
โอ้โห
ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยอ่ะ
แม่ หุ่นพี่เป็นนักบาสมากเลยนะครับ
แต่จริงๆนะพี่จอย
ทำไมล่ะ
ปล่อยรุดกับลิศเดี๋ยวก็หมดครึ่งชั่วโมงแล้ว
ถูกต้อง
อ๋อจะเอาอีกครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับผมจัดให้ชั่วโมงหนึ่งเลยครับ
อ๋อที่บอกว่าเราไม่ต้องเป็นนักร้องแล้วใช่ไหมมาเป็น VJ Star Club แทน
ไม่
แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วก็เอา VJ Star กลับไปเป็นนักร้องให้หมดเลยแทนเอาไหม
คืออย่างนี้
เอามา เฮ้ยแก๊งเราเว้ยแก๊งเราเว้ย
เราลืมไปว่ามีคนหนึ่งทำควบลืมไป
เขาเรียกรับสองกะ
ดีนะไม่สองเพศด้วยนะครับแล้วเรา
ยังเพศเดียวอยู่ครับ
เอางี้
แหม
นี่
พ่อคุณบวกชมพู
ไหนว่ามึงอยู่ฝั่งกูไงไปถอด
เดี๋ยวก่อนนะอัลบั้มที่สองชื่อว่าอะไร Romantic รุจ นี่ผมมีเวอร์ชันภาษาไทยให้ด้วย
อะไรครับ
สุภรสสุดหวานแหวว
โอ้เหมาะกับหมวกมากเลยนะ
เหมาะกับหมวกตอนนี้มาก
อ๋อ นี่คือพี่กำลังโปรโมทอัลบั้มอยู่ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
จะบอกว่า จริงๆไม่ได้เตรียมมา
เหรอ
ไปเก็บมา
เอา
อ๋อ
ไปขโมยอะไรมา
ไม่ต้องแก้ตัวหรอกไม่เป็นไร
ถ้าลิ้นใส่จะเป็นยังไง
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนครับมันปิดหน้า เอาใหม่ถ้าเกิดยาวกว่านี้นี่ปิดถึงเข่าแล้วนะ
แต่พี่ไม่แนะนำ
โอ้โห
ทุก
ให้ลิศใส่หมวกครับ
ทำไมครับ
แนะนำให้ลิศควรจะอยู่บนนี้มากกว่าครับ
โอ้กำลังจะเล่นมุกนี้เลยว่ะจะบอกว่าตั้งแต่ลิศใส่หมวกอะสูงเท่าพี่รุจเลย
อ๋อ